และตอนนี้ค่ะฟินอยู่ในโชว์รูมรถหรูของเมืองไทย ซึ่งถือว่าเป็นรถหรูในฝันของใครหลายคนนะคะ ไม่ใช่จะมาซื้อรถแต่อย่างใดค่ะ แต่จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับบุคคลที่เปรียบเสมือนโลโก้ของ Mercedes-Benz เมืองไทย คุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อนะคะ ในทุกแง่มุมของการทำธุรกิจ สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ และที่สำคัญงานอดิเรกสุดรักก็คือการสะสมพระเครื่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณวสันต์คะ
สวัสดีคุณเฟิร์น
ก่อนอื่นต้องไขข้อข้องใจเรื่องนามสกุลก่อนค่ะ หลายคนถามมาว่าจริงๆเบนซ์ทองหล่อเป็นแค่สมญานามหรือเป็นนามสกุลจริงๆ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่แค่สมญานามทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้นามสกุลนี้คะ
ไม่ได้เปลี่ยน เราเกิดมาเนี่ยนะเฟิร์นไม่มีชื่อหรอก เขาเรียกไอเอกไอเอไอบีชื่อนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ไป จดทะเบียนว่าชื่อไอ้นี่สมมติเรียกเฟิร์น
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเป็นเฟิร์น
อือฮึ
ไอ้วสันต์ก็ไปจดเป็นวสันต์
อือฮึ
ทีนี้ผมโตมาเนี่ยนะด้วยพฤติกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ คนก็จะเรียกอย่างนั้น ออกข้างนอกก็ชื่อนี้อยู่แล้วแต่ว่าในทะเบียนเนี่ย
อือฮะ
มันยังวสันต์โพธิพิมพานนท์นะตระกูลพ่อแม่ให้มา
อือฮึ
แต่มาออกทีวีอย่างเงี้ย เขาก็จะถามว่าวสันต์ โพธิพิมพานนท์ แล้วก็ประธานกรรมการบริษัทกลุ่มเบนซ์ทองหล่อ5สาขา5บริษัท
ค่ะ
มันเยอะแยะผมก็บอก คนเรียกผมวสันต์เบนซ์ทองหล่อ
อยู่แล้ว
เฟิร์นก็บอกไม่ได้เดี๋ยวทางรายการเขาบอกโฆษณาแฝง
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนเลย
ก็ไปเปลี่ยนให้มันจบต่อไปนี้บอกวสันต์เบนซ์ทองหล่อ
อือฮะ
ก็จบนะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาขายรถเบนซ์ตอนแรกคุณวสันต์ก็ขายรถแต่เป็นรถเก่า
จริงๆผมไม่ใช่คนขายรถนะ ตั้งแต่เด็กละคือใครจะเอาอะไรผมก็เอามาให้
อืม
ไป demand ก่อนแล้วค่อย supply ทีหลัง
ค่ะ
อยู่ที่อเมริกาก็คนมาซื้อของ 7-Eleven เราไปกิน ค่าแรงเขาอะทำปีหนึ่งก็ได้เป็นผู้จัดการก็คนมาซื้อของแล้วก็ ส่งของให้ก็เท่านั้นเองเราไม่ได้บอกอะไรมันดีไม่ดีเขาอยากได้
อืม คือเราไม่ได้ขายแต่เราเอาของไปให้เขา
ไม่ได้ขาย ผมรู้ว่าเนี่ย ขายเพราะไม่ได้ขาย
อืม
ขายดีเพราะไม่ได้ดีแต่ขาย
อืม
ผมไม่ได้ขายรถผมพูดเสมอผมไม่ใช่คนขายรถ ทีนี้ กลับจากเมืองนอกมาช่วยพี่พี่เขาทำรถเก่าอยู่
ค่ะ
ก็พี่เขามีรถเก่ามาวางคนจะมาซื้อผมก็จัดการให้คนเขาวิ่งมาซื้อเองเราไม่ได้วิ่งเอารถไปขาย ทีนี้พอพี่เขาซื้อรถเก่าให้ผมทำเนี่ย ซื้อไม่ทันผมขาย
ขายดี
ผมว่าเฮ้ยพี่ต้องไปเอารถใหม่มาละก็ไปทำขอเป็นโตโยต้า
อืม
ขอ dealer โตโยต้าไม่มีตังค์หรอกไปขอเป็น dealer ไม่มีโชว์รูมไม่มีอะไรหรอก เขาบอกเฮ้ยไม่มีโชว์รูมขายได้ไงบอกขายได้คนมาหาซื้อรถที่ผม
อืม
จะซื้อรถเนี่ยเขานึกถึงผมจะได้ดีลดีที่สุดถูกที่สุด จะซื้อรถไอ้นี่ไอ้นี่มันก็จะมาถามเรารู้ว่าเราอยู่ในวงการรถ เราก็ไปบอกไอ้บริษัทรถเบนซ์บอกเฮ้ยเพื่อนผมเยอะแยะทั่วประเทศเลย อยากจะซื้อรถเบนซ์คุณให้ราคา wholesale หมายความ dealer ผมได้ไหม
ค่ะ
บอกไม่ได้ต้องเปิด dealer
อ่าฮะ
เพราะเปิดนั้นเปลืองตังค์เปิดโชว์รูมเฉลิมจ้องพนัก ค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำจ้างคน
อืมค่าใช้จ่ายเยอะ
เพราะผมขายได้ก็แล้วกันครับว่าเอาลองดู นั่นแหละ ผมคนจะเอารถเบนซ์มันก็หมุนมาเฮ้ยหารถเบนซ์ให้คันดิเอาสีอะไรอะไรก็ไปเอามาให้เขาขาย
อื
ก็เอาไปอย่างเงี้ย
ม
ทำไปทำมามันชักยุ่งเลยมันทั้งวันน่ะ อยู่บนตึกชั้น 9วุ่นวายหมดส่งรถรับรถส่งรถ
ค่ะ
ผมก็เลยลงมาลงดินที่ซอยทองหล่อ
อือฮะก็คือโชว์รูมแรก
เพื่อกันไม่ให้มันวุ่นวาย
อืม
ขายบนตึกวุ่นส่งรถอะไรเงี้ยก็มาเช่าบ้านหลังหนึ่งก็เป็นในซอยทองหล่อแล้วก็ง่ายๆ ก็เป็นเบนซ์ทองหล่อผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมว่าทำอะไรให้มันง่ายๆมันก็ง่ายดีนะ
อืม
ไม่เห็นว่าคิดเยอะเลยให้เจ้าตั้งให้พระ ตั้งชื่อพระจะไปรู้เรื่องธุรกิจได้ไง
อืม
อยู่อยากรวยไปหาพระได้ไงพระบอกพระมีกางเกง ข้างในก็ไม่มีแต่เสื้อ <laughs> ชีวรตัวเดียวพระที่จนที่สุดข้าวก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีแล้วบอกหลวงพ่อทำให้ผมรวยหน่อย
อืม
อยู่ไปขอความรวยกับคนที่จนที่สุด
อืม
ผิดไหม
เพราะเขาละไปหมดแล้ว
ละหมดแล้ว
อืม
เพียงแต่ถ้าเรามีตังเราไปทำบุญหลวงพ่อก็ไปสร้างโรงพยาบาลไปช่วย ชาวไร่ชาวนาอีกเรื่องหนึ่งแต่คนที่ไปหาเงินกับพระเนี่ยผิดหมด
อืม แต่หลายคนก็อยากรู้นะคะคุณวสันต์ว่าการที่ทำให้คุณวสันต์มีตัวตนคือเป็นคุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อเป็นที่รู้จักนับถือที่รักใคร่และเคารพจากคนทั่วทุกสารทิศทุกวันนี้อะไรคือหัวใจของความสำเร็จนี้คะ
ก็ต้องขอไม่ยอมรับว่าคน รักหรือคนชอบทั่วประเทศคนเกลียดก็เยอะ
อืม
คนเกลียดก็เยอะเพราะเราทำอะไรแล้วไปแข่งกับคนนะ
อื
เพราะ
ม
ใช่ไหม ลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็กผมไม่ได้สนใจเงินทองอะไรเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ท่านพออยู่ได้มีตังเลี้ยงลูกน้อง พออยู่ไปปีหนึ่งอยู่ไปแบบอะไรมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอะไร
อืม
ทำให้มันอยู่ได้ คิดเท่านั้นเอง
อือหือแต่ทำธุรกิจ
มันก็เท่านั้นเอง
ไม่คิดถึงกำไรได้เหรอคะ
ได้ ทำไปเถอะเดี๋ยวเงินมันมาเอง
อืม
ขายรถเนี่ยไม่เอาตังค์ พอจัดไฟแนนซ์ไปส่งหาไฟแนนซ์ดอกเบี้ยถูกๆเดี๋ยวบริษัทไฟแนนซ์เขาก็ได้ให้คอมมิชชั่นผมมาเอง
อืม
ไปแจ้งประกันบริษัทประกันภัยก็ให้ตังค์เรา
ค่ะ
ตังค์มันไหลมาเอง อย่าไปคิดเอาเงิน พอเราขายรถเยอะๆสิ้นปีโบนัสบริษัทใหญ่ก็เอาไป20 ล้าน10 ล้านได้ทุกปีอ่ะเพราะขายรถเยอะไง
อืม ค่ะ
แต่ไอ้ต่อยูนิตเนี่ยผมไม่ได้คิดหรอกผมก็เอาไปขายไปเถอะ
อือฮึ
นั่นวิธีทำงานของผมนะ
เลือกของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็คนที่แคร์ที่สุดคือลูกค้าไม่ใช่ตัวเงิน
ไม่ใช่
อืม สิ่งหนึ่งที่คุณวสันต์เนี่ยชอบมากนอกเหนือจากเรื่องของการทำงานเพราะว่าคุณวสันต์ทำงานบอกว่ามาหาผมเถอะอยู่ทุกวัน
อยู่
ตลอด
ครับอยู่ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนนะคะปีใหม่ก็ยังอยู่นี่นะคะ
อยู่ตรุษจีนก็อยู่สงกรานต์ก็อยู่ไม่ค่อยได้ไปไหนนะ
ใช่ค่ะ แต่อีกมิติหนึ่งในแง่ของชีวิตส่วนตัวไลฟ์สไตล์ก็คือความชอบหรือเรียกว่าความบ้าเลยก็ได้คือพระเครื่อง
ครับ <laughs>
ทำไมถึงหลงไหลในพระเครื่องขนาดนี้คะ
อันนี้ถ้าเราจะเรียกเป็น hobby หรืองานอดิเรกหรืองานนอกจากการทำงานนะ
อือฮึ
ก็คือเล่นกีฬาเป็นหลักนะก่อนนี้ก็เตะฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลเล่นรักบี้ฟุตบอลสนุกแล้วตอนหลังก็เหลือแต่กอล์ฟเพราะว่า
อืม
มันเบาดีเดินคุยกับนกคุยกับมดอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
<laughs> ลูกตกปุ๊บมดตอมบอกเฮ้ยลงไปเดี๋ยวโดนตีแล้วเองตายอะไร
อ่า
คุยกับมดบางคุยกับนกบางอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้ ก็มาพระเครื่องเนี่ยเก็บมาตั้งแต่เด็กๆละ สมัยก่อนก็อยู่โรงเรียนวัด
เด็กๆนี่กี่ขวบคะ
อุ้ยผมมีพระตั้งอายุ10 กว่าขวบละคนให้ก็เก็บ
โอ้โห
พอไปบวชพระก็เริ่มว่างๆเนี่ยพระวันๆไม่มีอะไรนี่ ก็ดูพระ พระก็เอาพระเครื่องมาแลกมาดูกันแล้วก็ดูดีเก็บหลวงพ่อให้มั่งอะไรมั่งเก็บมา
อื ม
ของพระแท้ๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ผมก็เช่าทิ้ง100 องค์200ตังเยอะนี่วันๆหนึ่งพกไป
ค่ะ
300,000 200,000 เช่าพระหมด
อือฮึ
50,000 100,000เช่าพระเต็มเลยเพื่อเอามาแจกเพื่อน ผมไปเจออะไรดีๆผมจะเช่าเหมาถาดตลอดอะ
อย่างนี้ที่เราเห็นวันนี้คุณวสันต์นำมาด้วย
เหมาถาด <laughs> ก็ฮะ
คืออะไรคะ
ก็สมมุติว่าเล่นพระเนี่ยเขาก็เก็บกันเป็นใส่ถาดเป็นใส่กล่องตลับอะไรเงี้ย
อ่าสวยงาม
ของผมมันเยอะตู้เซฟที่บ้านไม่ได้เก็บสตังค์หรอก
กี่องค์ได้คะทั้งหมดที่มีเคยนับไหมคะ
ตอนนี้ใน น่าจะสัก เป็นหมื่นนะ
โอ้โห
เป็นหมื่นองค์
อือหือ ก็เลยเก็บรูปแบบใหม่
ทีนี้ก็หยิบเฟิร์นอยากดูก็ยกมาไอ้
ค่ะ
ว่างก็มาดูไอ้องค์นี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ตลาดเขาเป็นยังไงก็มีความโลภอยู่ในนั้นว่าเอ๊ะตอนนั้นเราได้มา สมมุติอะองค์เนี้ยตอนนั้นเช่ามา10,000 20,000เดี๋ยวนี้เขา50,000แล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความโลภอยู่
อืม แต่คุณวสันต์ไม่ได้ ปล่อยเช่าต่อ
ไม่ได้ไม่ปล่อยต่อ
คือเช่ามาแล้วก็เก็บไว้
เก็บไว้เนี่ยอย่างปี97หลวงปู่ทวดเขาก็เป็น
อืม
หลายๆแสนนะ
ค่ะ
ผมไม่เช่า
อือหือ
ยกเว้นบางทีถ้าเงินไม่มีไม่กล้ายืมคน ก็หยิบไปสัก10 องค์
มีจุดนั้นด้วยเหรอคะ
มีบ่อยๆ
อืม
ทำธุรกิจมันใช้เงินเยอะนะผมขายของปีหนึ่งตั้ง
เงินหมุน
3,000 4,000 ล้านเวลาขาด50 ล้าน20 ล้านเนี่ย
อืม
ไม่รู้จะไปยืมใครอ่ะ ไปขอยืมเขาไม่ให้เขาบอกไม่เชื่อไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจนะไม่เชื่อว่าเราไม่มี
อ๋อ
พูดเล่น เยอะแยะหมดพระอย่างเงี้ย
ความสุขของการดูพระคืออะไรคะคุณวสันต์
ผมว่าทำให้เรามีสมาธินะ เหมือนกับ เขาเรียกว่าสมถะ
อืม
สมาธิ จิตพอนิ่ง นั่งดูเนี่ยมีสติอยู่กับพระเพ่ง เอ๊ะเนื้อเขาเป็นอย่างนี้ใครทำสมัยนั้น รูปลักษณ์สวยนะอะไรเงี้ยเหมือนกับทำสมาธิอะ เพลินแล้วก็สบาย
แต่ช่อนี้ล่ะคะไม่ธรรมดาจริงๆคืออะไรคะคุณวสันต์
ก็เวลาเขาทำพระกันเนี่ย ที่วัดสุทัศน์แล้วก็สังฆราชเขมรมาทำพระกริ่งอุบาเกง
อืม
กริ่งอุบาเกงเป็นพระเขมรที่ดังที่สุด พอไปทำเนี่ยเขาก็จะเชิญผมแบบพักพวกกันนะคุณไพวงศ์โบนันซ่าเจ้าของโบนันซ่าเขาเป็น
ค่ะ
ประธานเฮ้ยเก๋งมาไว้ทำพระผมก็ไป พอทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปให้คนบูชา
อือหือ
เขาก็ทำมาเป็นช่อช่อช่อ ทั้งหมดก็จะมี9ช่อพิเศษสำหรับกรรมการองค์หนึ่ง 30,000 40,000 นะ
อืม
แล้วก็มาช่อหนึ่งอย่างเงี้ย นี่องค์เป็นแสนหลวงปู่ทวดปี05
ค่ะโห
05นี่55 ปีละ องค์หนึ่งเป็นแสนเนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ยที่พกกันองค์เดียวภูมิใจเนี่ย
อืมมีเป็นช่อเลยค่ะ
เอาเป็นช่อ
อืม
ก็เช่ามาเป็นช่อหมดกี่ตังก็ไม่เป็นไรล้านหนึ่งอะไรก็เอามา2ช่อ3ช่อ
อืม
เก็บไปดูอย่างนั้นเองไม่ได้เอาไปใช้อะไรเนี่ยสวยดี
ดูอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ก็ดูเนี่ยมายังไงเนี่ย <laughs> บ้าไหม
อืม
เอามาโชว์นี่ไม่ได้โชว์ว่า เก่งเรื่องอะไรนะโชว์บ้าแทนที่จะไปเช่าเป็นองค์ เช่าเป็นช่อแล้วก็ยุ่ง
อืม
เก็บไว้บนหิ้งก็กลัวคนขโมย
เพราะว่าราคาสูงมาก
สูงก็เลยต้องใส่ตู้เซฟ พอใส่ตู้เซฟจะดูทิ้งเอาออกมามันก็วุ่นวายไปหมดนะ
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยก็ว่าไป
อ่าฮะ
ให้ดูว่าผมบ้าไม่มีอะไรหรอก
ก็ถือว่าเป็น2มิตินะคะในการทำธุรกิจการใช้ชีวิตรวมถึงเรื่องของความชอบหรือว่าความบ้า
ความบ้า
ส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยคุณวสันต์เองดูแลผู้คนเยอะมากเลยพนักงานนะคะลูกน้องเองแล้วก็ถือว่าเป็น แม่ทัพของครอบครัวด้วยเรามีวิธีในการส่งต่อแนวคิด ในการทำธุรกิจการ ตั้งสติในการดำเนินชีวิต กับลูกน้องหรือกับคนในครอบครัวยังไงบ้างคะ
ก่อนนี้พยายามสอนเองสอนลูกน้องทีละคนสองคนแล้วตอนหลังมาภรรยาผมเนี่ยไปปฏิบัติธรรม กับ S&P
อือฮึ
เจ้าของ S&P ชวนไป
ค่ะ
เธอก็ชอบเราก็เลยโอ้อันนี้ดีนะผมก็ไปพอไปก็ใช่เลยเฮ้ย แม่อันนี้ดีนะเอาอันเนี้ยมาสอนลูกน้อง
อืม
ก็จัดคอร์สอย่างเงี้ยนะโดย รับคนข้างนอก 90% เอาคนของเราไป 10% แล้วก็ได้ train basic จากคนที่ดิบๆสุกขึ้นมาครึ่ง
ค่ะ
หรือ 80% อีก 20% เราเติมให้
สุดท้ายนะคะนิยามความสุข และความสำเร็จของคุณวสันต์คืออะไรคะ
สุขที่ได้ทำงานมากกว่านะมีอะไรทำไปวันๆหนึ่งนะ ถ้าอยู่เฉยๆจะทุกข์นะ อยู่เฉยๆก็นั่งสมาธินั่งนานๆมันก็เบื่อนะ
อือฮึ
นั่งครึ่งวันค่อนวันเบื่อก็ต้องมาหาอะไรทำหาอะไรทำก็
ค่ะ
เจอคนมั่ง คนแวะมาคุย เอาสิ่งที่เขาอยากได้ ทำให้เขาประทับใจ
อืม
ดูแลโชว์รูม ดูแลทุกสุขทุกข์ของครอบครัว ของ ลูกน้องและก็สังคมรอบข้างเช่นอยู่ในสลัมเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูแลพวกคนจน ทางการไล่สลัม ก็หาพระมารวมๆไปไถเพื่อนมา เอามาประมูลแล้วก็เอาเงินไปช่วยสังคมอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
มีอะไรดีๆเอาขอองค์นึงเอาเขาก็ให้มาคนละองค์
อือหือ
ก็จัดงานแล้วก็ประมูล
เพิ่งจัดไปเมื่อต้นเดือนมีนาคม
ได้ จัดมาหลายหนละ
อือหือ
ทีนึงก็ได้3 ล้าน4 ล้าน3 ล้าน4 ล้านนี่ก็จะจัดอีกทีเพื่อ ให้คนในสลัมที่มันอยู่ในกลางซอยทองหล่อเขาขับไล่ละต้องออก
อ๋อ
เขาต้องมีตังค์ไปซื้อที่ดิน
ค่ะ
ซึ่งไม่แพงหรอกสมมุติว่า10 ล้านเขาอยู่ทั้ง50ครอบครัว คน 50ครอบครัวเนี่ย500คน
อืม จริงๆแล้วเราเห็นช่องว่างนะคะระหว่างคนรวยกับคนจนเยอะมากล่าสุดก็มีหลายหน่วยงานที่บอกว่าประเทศไทยมีช่องว่าง ที่ห่างมากขึ้นเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วช่องว่างนั้นเองก็มีหลายคนพยายามที่จะ ตัดทอนให้ลดน้อยถอยลงอยู่คุณวสันต์ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ตัวเชื่อม ควรเป็นตัวเชื่อมอย่าให้รัฐบาล
อืม
เอื้อมมือไปช่วยเพราะมันเยอะเกิน คนจนทั่วประเทศมันเยอะรัฐบาลคนเดียวเนี่ยรัฐบาลถือเป็นหน่วยงานเดียวไม่ไหว
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราอยู่สังคมไหนใกล้ๆเนี่ยคนที่มีคนรวยเนี่ยต้องช่วยคนจนผมเลยตั้งโครงการว่าคนรวยช่วยคนจน
อืม อืม
คนเนี่ยนอนข้างถนนไม่ได้นะ ก็ต้องไปซุกอยู่ในสลัมน้ำเน่าเหม็นเนี่ยเขาไม่ได้อยากอยู่อย่างนั้นหรอก แล้วเราก็รังเกียจเขา
ค่ะ
ช่วยกันยื่นมือนิดหนึ่งสังคมจะดีขึ้น
สิ่งที่เราเห็นตลอดการพูดคุยนะคะคือคุณวสันต์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงเราไม่ได้ยกย่องเกินไปนะคะเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายรถเขาแค่ให้รถกับคนที่มีความต้องการตั้งแต่เรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการเช่าพระนะคะเขาก็ต้องการที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีสมาธิเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้สตินะคะแล้วก็การดำรงชีวิตด้วยหลักทางสายกลางไม่ใช่แค่กับตัวเองกับครอบครัวแต่กับลูกน้องด้วยและสุดท้ายก็ไม่ลืมที่จะให้กับสังคมที่เขาเคยได้รับโอกาสมานี่คือคุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อแขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ